โอเคทุกคนบางคนอาจจะยังไม่รู้นะว่า salomon เขาถูกปรับให้กลับมาเป็นแบบเดิมแล้วนะ ก็แบบเดิมก็คือ skill หนึ่งเนี่ย
ศัตรูหายไป
จะเป็นการฟัน2รอบนะมันก็ Q กับ W จะมีฟันใกล้ฟันไกลส่วน ulti ก็เป็นการแปลงร่างแล้วก็ skill จะถูกเปลี่ยนนะทุกคนจะมีการกระโดดไปแล้วติด stun แล้วก็ skill หนึ่งจะเป็นฟันลงพื้นนะ ก็สร้าง damage แต่ที่เด่นๆแรงๆเขาก็คือการกลับร่าง ulti มันจะเป็นการระเบิด สร้างสถานเป็นเวทนะก็ถือว่าแรงมาก ก็อันนี้ก็เป็น patch ใหม่ล่าสุดที่ถูกปรับกลับมานะ
เต็มบาทาล่อซะมือแหก
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้ก็ผมนนเน่นะครับ นี่ก็ฮีโร่ salomon ทุกคนในโหมด CM นะ นี้ salomon เขาโดน rework มานะจะพูดว่ามาใหม่ก็ไม่ใช่หรอกมันเป็น rework แบบเก่าแบบเก่ามากสมัยผมยังเป็นเด็กร้านเกมอยู่อะ ก็จากที่คือไอตอนนั้นอะมันเก่งนะเก่งแบบเก่งมากเลย
ระวัง
skill Q มันจะเป็นการฟันอะฟัน2รอบ skill 2ก็ยังบวกตังเหมือนเดิมแต่ skill 3จะเป็นตีเร็ว มันโดน slow อยู่อะ อันนี้ไม่โดนไม่ถึง
skill มึงโง่อย่างวะนนท์
ก็มีแค่ slow แค่นี้แหละ
โคตรโง่เลยอะ
ผมมันเก่งตอนมี ulti อย่างเดียวเลยคือมันต้องมี refresh อะ แล้วโลเอจิซื้อในนี้ไม่ได้แล้วใช่ไหมเพราะมันมีใบผสม
อืมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ย แรงอยู่ถ้ามี damage จะเยอะกว่านี้
มันต้องรี damage ก่อน มันเน้น slow ไอ้น้อง
ว่าเราควรเลิกดูโอวิแซสักระยะหนึ่งมั้ย
ศัตรูหายไป
เลิกยากว่ะ มีเดดโหวตด้วยกูจะโดนตบเปล่าวะ
แล้วบุตรอยู่บนไม่น่ากลัวหรอก
ต้องเล่น BKB ด้วยถ้างั้นเราไม่ได้ระเบิดอันตีแน่ แมงมัดหาย
ศัตรูหายไป
เราผมมีอันติแล้วกันทุกคน คำแปลอาจจะยังไม่ได้เขียนนะรูป skill มันเปลี่ยนแล้วแต่คำแปลผมจากที่ผมอ่านมันยังเป็นแบบของเก่าอยู่อันนี้เนี่ยอันนี้อาจจะเปลี่ยนแล้วมั้งแต่นอกเกมอ่ะมันไม่เปลี่ยน ต้องไปอ่าน patch เอาเองอ่ะ เขายังไม่ได้แก้
เฮ้ย
ศัตรูหายไป
กดมัด
ให้เพื่อนได้ความในการโจมตีด้วยเหรอ
ใช่ใช่ใช่เพื่อนอยู่ใกล้ๆเรา
เจ๋งว่ะ
ถ้าผมกดก็จะเป็น 2เท่า
เจ๋งว่ะไอ้หนุ่ม
feel เหมือนไอ้เนี่ยพี่อะไรวะ
มึงไม่เดินมาต่อ
ศัตรู
หมี
นะวะ
หายไป
กลางตายนะเพื่อน
ศัตรูหายไป
เฮ้ยแม็กมันไปไหนวะ
มันหายาวเลย แต่คีปเหรอวะ
ไม่นะลูกแก้วมันก็ขึ้นอยู่
อยู่ข้างป่า
ว่ามัน AFK อยู่ข้างในในป่าแน่เลยวะ
ยืนข้างป่า ผมมาก่อน
ระวัง
มันยิงค่าตาม damage ป่าวะไอ้
ตามไปบนนะ
skill หนึ่งเนี่ย
น่าจะมีนะแต่มีสโลว์ด้วย
จับ
พี่จะตายเอานะ
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนกลาง
ได้ปะ ผมซื้อขวดมาเล่นเพื่อนมาปลาไหลมา
เฮลเฮล เฮล
ไม่โดนใครหรอวะ
ไปไม่ถึงมันวะเพื่อน
แต่มันเยอะด้วยไง
ขวดกำลังมา กูแย่ละ
ตัว
โชคดีวะนม
ลูกวิ่งไวอยู่ วิ่งไวอยู่วิ่งไวอยู่ ยังไม่หก ดึงมาไม่ได้พี่กูยังไม่หก
ดึงมากูตายเอง
เปลี่ยนเลนเลย
ดึงมากูตายเองกูแค่นั้นแหละ
ใช่ใช่ ผมจะรอตัดลุน เป็นตัวนักกีฬาวะเฮ้ยมันมาดอนมันไปได้คิวลิงมาแล้ววะหนึ่งตายหนึ่งลิงก็หนึ่งตายหนึ่งวะ
ใช่คิวลิงมาคิวลิงมา
มันไปได้มาตอนไหนวะ
พี่ก็จำไม่ได้วะ ไปตัดรุนล่างนะ
ศัตรูหายไป
ระวังนะมึงขึ้นไปบนเลยปะเดี๋ยวลงล่าง
ได้ผมวิ่งกันบน เฮ้ยเฮียคิวผมยังไม่ชินระยะ
รุนจริงล่างวะ
skill อะทุกคนคือเราไม่ได้เล่นนาน
รุนจริงล่างอ่ะกูตัดเลยนะ
เอาตัดเลย เฮ้ยผมตัดไหมเอาไม่ตัดแล้ว
มึงช้า
ผมอยากหกก่อนวะอีกนิดนึง
ขำ เยี่ยมไปดิ
แต่ก็ไม่อยากแหลม
ให้กูเล่นเดโวทำไมวะ
ไม่อยากแหลมเดี๋ยวโดนแม่งคอมโบตาย เฮ้ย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 ทำไมมันถึงโดดมาวะ
เอาหน่อยดิเอาหน่อยดิ
อ๋อในฮาวอยู่เฮีย ในฮาวอยู่ ไปสวยพี่
One of your structures is under attack.
เฮ้ย
<laughs> เด็กๆไปน้อง
กูก็ไม่อยากจะโชว์แม่นสักเท่าไหร่อะนะประเด็น
พี่กูเอาจะ
Serial killer.
กูตาย กูตาย
เรากลับเลยล่างไหม
ควรค่าอย่างนั้นกัน
เทริงไม่ไหว
แต่นี่ฮาวมันได้ทวินเบนนะตัวระเบิดยาก
มีดัดไหมนะเพื่อน สวย เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ได้โซแท็บไว้เหรอ อ๋อไม่มี
ไม่มี
One of your structures is under attack.
มันฆ่าตัวตาย
เอาล่างเลยก็ได้มั้ง
ดึงมันพี่ เอากูดูว่าจะดึง
เอาดิ
จับละ
ไอ้เชี่ยไม่โดนนะ เยอะก็ถอยวะ
เยอะจังวะ
เฮ้ย
One of your structures is under attack.
อ๋อ นี่วอล์กมา ลิงมาวะ
อ๋อเป็นโล่นี่ อ๋อจำได้ละ
One of your structures is under attack.
ไม่รอดวะแต่อยากแลกสักตัว โอ้ยเฮียไม่ได้ระเบิด
เจ้าระเบิดช้าไปไอ้หนุ่ม
โดนขัดเลย
Ultimate Warrior.
ไอ
ยิงไปละ
ปลาไหลกูกลับไปแล้วอะ
Massacre.
อะไรนี้
ปลาไหลรีบกลับไอ้เหี้ยปลาไหลน่าอยู่เล่นสองคนแล้วกูอันติคูดาวนาน
เออ เคยซับได้อยู่วันนี้
มันโดนใบได้นะพอเราจะระเบิด ต้องมี BKB ด้วย
One of your structures is under
ดันคลิปมาหน่อยดิ
เข้าปะทะตรงนี้
attack.
ยังมันอยู่นี่
มีรีมานาบอสขอบคุณครับ
นั่นแหละเพื่อนเลี้ยแล้ว
ศัตรูหายไป
มึงไม่ได้ตบกูหรอกกูออกเขียวชิ้นแรกเลยบักลิงกับบักเดดวูด
ศัตรูหายไป
ไม่ทันวะพี่ อ้าวเชี่ยมันโดดไปนู่น โอ้โหโดนแช่ไอ้น้อง
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนกลาง
เยอะไปวิ่งไปเอาไป
Legendary.
พี่มาก่อน
ร่างมันเยอะมากเลย5ตัว4ตัว
ริงแรงริงร้าย บนก็โดนไอ้เหี้ย เฮ้ย มันเดือดกันจังวะ
ตายห้าหมดเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่มีดัต
เอาให้ได้ด้วย
โดดไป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 
แล้วกูโดนล็อก
ไม่ตาย
เรียบร้อย ไอ้เฮายังอยู่อ่ะ
ใช่นะฮะยังอยู่
กรอบฟ้า
ไอ้เฮามันจะตายมันอยู่เท่านั้น
โอเคเลย วิ่งถอยมาดิวิ่งถอยมาดิ
เฮ้ยสวยพี่ พี่กูมาเพื่อยุติสงครามนี้
งำหัวมัน มึงงำหัวมันอย่างเดียว
Genocide!
มึงว่ามึงเล่นม็อกน่าจะคุ้มกว่าผ่อนตีกระจายนั่นเนอะ
เอาล่ะจะเอาใช่ไหมผมจะเปลี่ยน ไม่แต่ม็อกมาเลยมันจะบางไปปะ
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะเด็กๆไป
ออกอะไรมันก็บางอ่ะนนท์กูพูดกันนั่นแหละ
กลางกลาง
น้อง
ถ้าผมขึ้นไอ้นี่มาแล้วเอาเก็บไว้ทำรีสกิลเลยอะ
ระวัง
สวย ตรงนี้มีหวาด
ระวัง
One of your structures is under attack.
ม็อกมันน่าจะตัดบิงได้เยอะพี่แนะนำม็อกน่าจะดีกว่า
แค่บาดไปแล้วอะ ข้างในนี้ผมเก็บไปทำรีกิลแม่ง
อืมแค่นั้น ใช่ใช่
โดนบอล
เฮ้ยอย่าบัง
ไปดักไปดักไปดัก ขอขวดได้ปะ
เพื่อนมีขวด
เดี๋ยวให้ชาโดว์กด
ลิงบิงนะ
เออให้มันบิงมา
One of your structures is under attack.
ม็อก BKB ไปก่อนนะ
โอ้ยไอ้เหี้ยลิงออกบิง
ดึงออกยังไงก่อนหนู
คีบเยอะนะพี่ เฮ้ยสวย คนโลบัมให้
อ๋อไม่ได้
One of your structures is under attack.
กิโดได้ฟรีอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าว
เออ
เฮ้ย เสียสโมย
ไม่มีดัต ไม่มีดัต เท่ากับไม่ได้คิว
โดนดักตอบ
ที่มันรุนแรงกันจังวะ
แต่มัน อันนี้เยอะจัดเลย บิง
ชาโดใส่อินด้วย
จริงถามจริง
2-1อ่ะ ไอ้2-2-3ผู้ผิด
มันดูดสแต็กอะไรไว้อะ
ต้องดูดิมึงก็ต้องดู
ไอ้เชี่ยทำไมไม่ติดวะ
ล่างจะตายหมดเลย ให้เฮาเล่นทวินเบดก่อน ว่าแล้วพี่กูแม่นจัด
โทษทีวะน้องพี่มีดวงตาลิคุกัน
โกโจซาโตรุ
ขนาดไม่มีตานะเนี่ยอวตารเนี่ยคิดเอาแล้วกัน เกี่ยวอะไรก็ไม่รู้กูพูดเหมือนกันแหละ
เกี่ยวอะไรวะ
ไม่รู้
One of your structures is under
ฮ่า
เฮ้ย
attack.
เรียบร้อยไม่น่าชมเลย
อ๋อนึกว่าโดน
เดี๋ยวมาล้างต่อ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ไอเทมที่ดีที่สุด โอ้มึงตีอะไรวะน่ะ
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย
ไปละโชคดี
เอาเฮียแล้วฟอกโหเรียบร้อยเลยกูแปลงร่างฟรี อ่ะพี่กูโดนตบตาย
ฮ่า กดเฮดแล้วหนีซะน้อง
โอ้แล้วกูโดนตันพอดี
กดเฮดแล้ววิ่งหนีนะ
ไม่ได้ระเบิด
ไม่เห็นแล้วนะอันติมันเลือดกลับมาเต็มก็ดีจัดเลย
ตายหมดแล้ว
ใช่มันกลับมาเต็มแต่มันต้องได้ระเบิดเมื่อกี้โดนตันพอดีมัน ต้องมี BKB ด้วย
One of your structures is under attack.
นี่ดิ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ต้องทำ BKB ได้ละ skill เยอะไม่ดัด แม็กมัด
20 วิอะ
หลังโดนไอ้เฮา
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ปลาไหลกูไปช่วยปลาไหลก่อน สวยพี่
Thank you.
กูแม่นเกินอ่ะบางทีนะกูก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันวะ
ดีแล้วที่แม่นพี่ ดีแล้วเกมนี้แม่ง skill เยอะจัด แทบไม่มีตัวจับอ่ะดีว่าพี่ดึงแม่นอ่ะ
รับทันปะ
สวย
กดดัดดิ ไม่มีเหรอ ไอ้บ่มีดัดไว้
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ได้ม็อกละ
เอ๊ะ กูได้แท็บเล็ตใหญ่แล้ว
ก็ต้อง BKB ต่อเลย ต้อง BKB ต่อเลยงั้นโดนขัด BKB เก็บไว้เล่นตอนเล่นอันตีอ่ะ
เออทำอะไรต่อ พายุปะหรือบิงอะ
เอ้ยโดนโดนโดน
เฮ้ย จะบังกูเพื่อน
ตีมันเดี๋ยวมันบิงได้
บิงไม่ได้โดนม็อก
เฮ้ยเผลอ
เอ้ยสวยพี่ ดึงมาโดนพอดี
กูตั้งใจจะดึงอีกตัวไว้นนท์กูพูดแค่นั้นแหละ
<laughs>
ผมก็ชอบนะเขียวอะ มันหลอนๆดิ
อะไรเขียว คนละเขียวเฮ้ย
ไม่ต้องรู้ก็ได้
เพื่อนเล่นโซแท็บใหญ่เอ้ยแท็บเล็ตใหญ่ ช่วงนี้กำลังเมตาใช่ไหม
กูทำเองไอ้นนท์ไม่ใช่เพื่อนโห
อ๋อเหรอนึกว่าเห็นเพื่อนมีแท็บเล็ตเหมือนกัน
นี่มึงเห็นไหมเนี่ย ผมว่าเพร์ลทำเขียวแล้วก็พายุก็ได้ครับออกนี่น่าจะดีกว่า
ผมหา BKB เลยทุกคน
เกี่ยวบอลไปแล้ว
ผมไม่มีอันตินะผมแวะฟาร์มป่า
ถอยได้ถอยได้ถอยได้ ไม่มีดัตอะมีดัตปะ
เช็ควาดทางนี้ก่อนก็ได้เพื่อน
What's my name? What you gonna do about it?
Massacre!
เฮ้ยทีมกูเริ่ม มาแล้ว
That felt good, didn't it?
อย่าคอนนะอย่าคอนนะ ไอ้บูดอยู่ไหนนะ
ไอ้บุตรตบพี่ไปแล้วแต่พี่ไม่ตายวะไอ้หนุ่ม
โอเค ใกล้จะได้ BKB แล้วแป๊บเดียว มันก็ยังคูณตังเหมือนเดิมทุกคนแค่ว่ามันไม่มีไอ้ที่กดโย
One of your structures is under attack.
นตัง ไม่มีแล้ว
กลับมาก็คือเป็นคุณตังกับเพิ่มพลังในการโจมตีแล้วก็มีออร่าให้เพื่อนแค่นั้นนะ
ใช่แค่นั้นก็คือเป็น Salomon เก่าอ่ะผมมองว่าแต่มันก็อาจจะบางกว่าเดิม บางกว่าตอนที่มันปรับอันนี้
เร็วแม่สูเร็วแม่สู
เฮ้ย solo queue ได้ BKB แล้ว
กูมันเก่งอยู่แล้วกูมันเกินเนี่ยกูเกินเนี่ยกูเกินเบอร์ไปแล้วไอ้หนุ่ม
พร้อมเอ้ยเพลฮิวให้เราเธอ thank you
กูทำบาเรียก่อนดีกว่าลืมบาเรียทำร้าย
บาเรียเก่งพี่บาเรียใหม่ตัดแม่ไมดัสเคลียร์คีป
หักทีครึ่งโลกอะ ผมกูเดานานนิดนึง8 วิ
อันติมีโอเคมี BKB แล้วเรียบร้อย เล่นได้พร้อมเลย
ผมอยากได้กระทาฟ้าบอกไอ้ทำกระทาฟ้าให้หน่อยได้ไหม
เฮ้ยเพื่อนโดนแล้ว
ได้ได้
กูโดนอะไรกูโดดไม่ได้
Nemesis.
Hot streak.
Serial killer.
เต็มหน้าไอ้น้อง
What a pimp. Double tap.
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ขึ้นเลย
ไม่เดี๋ยวทางนะดู
มันน่าจะมีกฎบ้านปะ
ดูตัวนี้มันตึงยังวะ
บอกแล้วพี่เล่นเดโบเฟี้ยวเลยทีเนี้ย ยังมันมาปะนี่
ใครอยากได้ทาฟ้านะเพื่อนขออีกที
ผม
เดโว
Hellborn have destroyed a Legion tower.
โอเคโอเค
มันอยู่ไหนวะแมงมัด
รีบตีรีบตี
แล้วแม่งทบ
หันหน้าดีๆนะจะได้แท็บเล็ตให้
A Legion barracks has been destroyed. A Legion barracks has
ถอยเถอะ
รีเฟรชต่อก่อน
been destroyed.
เฮ้ยเขาจะจับปะน่ะ
ไม่รู้กูจับก่อนเลย
เฮ้ย
Is it too hot for you?
มองไม่เห็นวะ
เฮ้อหนุ่ม
ตีหมดเลยกูตีเลยเฮ้ยฟันสโลไปแล้ว
ไอ้ฮาวอยู่กับผมอะไม่มีดัตว่าเซ็งวะ ไปแล้วไปแล้วมันวิ่งขึ้นไปข้างบนแล้ว
อ่ะกลับปะย้าย เอ้ยจะดึงโดนนะ
ไม่กูจะเอาคลิป บาเรีย
เฮ้ยผมได้ refresh แล้ว
เดี๋ยวผมขอ BKB ก่อนได้ป่ะเดี๋ยวอัพฟ้าให้
ไม่รีบไม่รีบไม่รีบได้ตอนนี้เลยก็ดีขอบคุณมาก
โอเค
แล้วบอกเขาไม่รีบ เดี๋ยวเอาล่างมาป้อมล่างอ่ะ เขาจะไปหวาดไว้
ทำ BKB เราไปก่อนเลยก็ได้ผมไม่ซีเรียสอะไรก็ได้
มา refresher กูมาแล้วไอ้น้อง เราต้องเล่นอะไรต่อฟอร์ดวูฟไหมเกมนี้
3-4ก็ได้ไม่เป็นไร
เกาะใหญ่ถ้าเกมนี้ฟอร์สมันดีมันจับได้หมดเลยพี่ฟอร์สดีกว่า
สาม ไม่เป็นไร3-4ไปเลย
ไล่คอไปเลยเหรอ
กูดึงโดนมาก็เท่านั้นแหละ
เย้แล้วพี่กูมั่นใจ
ก็อัตราฮุก 66% น่ะไม่รู้กูดึงมากี่ทีอ่ะก็คือโอกาสสำเร็จ
เอาเรื่องเกิน
ดึง10ทีโดน6ครั้งแล้วอ่ะมันก็คิดเอาแล้ว
แต่ถ้าโดนเปิดก่อนกูก็ตายมาถ้าไม่ได้กดอันตี
มีแท็บเล็ตไม่เป็นไร
โอเคจะไป ถีบไปไหนก็ได้ขอให้ได้ถีบบอกให้ผมได้กด R นะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
แล้วโดกูมันแรงด้วยดิ
เฮ้ยผมว่าต้องซ้อนกลางว่ะ ถ้ากลางโดน
ซ้อนไม่ซ้อนไม่ซ้อนไม่ซ้อนอ๋อแลก
นั่นน่ะโดนแล้ว ซ้อนไม่ทัน
อันนี้มันลึกเองนนท์
One of your structures is under attack.
มันรู้ว่าเขาอยู่ตรงนั้นแต่มันลึกเว้ย ไม่มีใครผิด
แต่ถ้าโดนขัดเยอะๆก็อันนี้เหมือนกันคือมันต้องมี BKB อ่ะ มันจะเก่งจริงๆถ้าสมมติเล่นก็ BKB ชิ้น แรก
Let's get it on.
แม่งเลย skill 3กดให้เพื่อนตีเร็วด้วย
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
แย่ละ สวย
มันถีบมึงไม่ได้เวลาโดนรูทว่ะ
ที่โดนรูทอ่ะ
มึงโดนรูทมึงอะ
A Legion barracks has been destroyed.
รีเฟรชไปแล้ว สวยพี่เอ้ยเฮียจบก่อน ฟันเลย
Onslaught. Double tap.
โอเคทุกคนเกมนี้ salomon
A Legion barracks has been destroyed.
ประมาณนี้ผมก็สำหรับการ rework ใหม่แต่มันก็ rework เป็นของเก่านะก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าพังงานขอไปเกมนี้ก็มานี้ก็ไปลองเล่นกันดูแล้วกันสำหรับผมคิดว่ามันก็โหดนะแต่ก็อาจจะบางกว่าเมื่อก่อนคือต้องมีของต้องมี
Massacre!
BKB อะไรพวกเนี้ย
Victory!
ก็มานี้
Hellborn wins!
ไปแล้วบายครับ